สวัสดีครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาห้องมินิเธียร์เตอร์นะครับ อันนี้คือแผงวงวงจรนะครับ ผมจะทำให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง เมื่อกี้เพิ่งขึ้นมาสักครู่นี้ พวกปลั๊กพวกนี้ถูกถอดออกไป นี่ อย่างนี้ อ่า ผมจึงมาไล่ดูว่ามันคืออะไรที่หายไป มันคือ line in ครับ line in นั่นหรือได้จากอะไร ได้จากตัวเครื่องเล่น ดี วี ดี ตัวนี้ กับตัวโน้ตบุ๊กเราต่อไว้ ฉะนั้นเรามาไล่ดูเครื่องเล่น ดี วี ดี ดูจากข้างหลังครับ นี่คือสายภาพสีเหลือง ส่วนสีขาวกับสี แดงที่มีเงี้ยคือสายเสียงเราไล่ดูครับ สายเสียงตืด คือเส้นนี้ ฉะนั้นเมื่อเราได้สายเสียงมาแล้ว เราจึงมองไปที่ว่า line in จะเอาเป็นไหนดีระหว่าง line สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็ มันแล้วแต่ครับอยากไปไหนก็ได้ ซึ่งเราก็จะไปตรงนี้ นี่ แอล อาร์ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อนแดงคืออะไร แดงคือ R เมื่อแดงคือ R ต้องใส่ให้ตรงกันครับ แดงจากหลังเครื่องเป็น R ใส่ให้สุดนะฮะ ใส่สุด โอเค เมื่อสักครู่ที่ขึ้นมานี้เครื่องถูกปิดโดยสวิตช์อยู่ข้างหลังเครื่องครับผม เครื่องเล่นตัว อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร street street board board อะไร street สักอย่าง ปิดอยู่อย่างนี้ ซึ่งเราต้องทำงานเปิดก่อนจากข้างหลัง เปิดแล้วสังเกตที่ไฟข้างหน้าครับ จะมี สีแดงตอนแรกถ้าเปิดทุกทีจะเป็นจะปิดไว้ นี่เราเปิดแล้วโอเคไม่เป็นไร หมุนให้สุด คืออย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลย ตั้งไว้อย่างนี้แหละครับ เมื่อผมลองใส่ของเครื่องเล่นดี วี ดี แล้ว มาลองดูกันว่ามีเสียงหรือเปล่า ใส่แผ่นไปแล้วนะครับผม เครื่องเล่นอยู่ มาดูการทำงานครับ สีแดงนี่นะครับ คือเมนหลักของทุกเสียง เมื่อกี้เราใส่สายไหนลงไป ลายนี้เป็นเครื่องวิดีโอ ดี วี ดี นะครับผม ผมปิดนี่ก่อนอ่ะ แล้วเร่ง master ก่อน volume รวมทั้งหมดเป็นที่ศูนย์ปกติใช้ศูนย์ครับผม ถ้าดังกว่านี้ก็ดังไปครับ มันจะไม่ดีนะฮะ เมื่อดังขึ้นแล้วก็ขึ้นนี่ เสียงมาแล้ว จากลายเครื่องเล่น ดี วี ดี ส่วน ปิดก่อน หน้าเวทีเราจะมีไมค์ลายหนึ่งลายสองเมื่อกี้ผมสักครู่มามันปิดอยู่ ซึ่งเดาว่ามันคงไม่มีเสียงเพราะมันปิดอยู่ เนี่ยครับ ตั้งประมาณนี้ พิธีกรจะอยู่ที่ห้ากับหก ตั้งไว้ประมาณศูนย์ ดังไป โอเคมันดังอยู่ สิบนี้ อันลายสิบนี้คือไมค์อะไรครับลายเริ่มให้ดูลายสิบก็คือไมค์ สายไมค์ เอาไว้สำหรับพูดสื่อสารกับคนดูบนเวที บรรงานจริงไม่ต้องใช้ครับ นี่ไว้สำหรับเวลาซ้อม ฮัลโหล test ฮัลโหล test โอ้โห เสียงหล่อ โอเคครับ ส่วนผมมีอีกสายนึงที่ถูกถอดทิ้งออกไป มันคือสายอะไรเอ่ยยาวๆ แน่นอนครับ มันคือสายสำหรับต่อโน้ตบุ๊ก ต่อเสียงจากโน้ตบุ๊กรูเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลหรือหูฟัง soundbar เองนี่ ก็ไม่เป็นไรครับโน้ตบุ๊กตัวนี้ไม่อยู่ถูกเอาไปใช้งานฮะเราก็เสียบรอไว้ก่อน ลายนี้ นี่ โอเคครับเมื่อเราเสียบแล้ว ก็เปิดงานจากโน้ตบุ๊กได้เลยฮะพรุ่งนี้ก็เสียบโน้ตบุ๊กแล้วใส่ปลั๊ก ส่วนโน้ตบุ๊กจะเป็นลายนี้นะครับผมลายสิบสาม สิบสี่นี่คือโน้ตบุ๊กดูตาม เส้นนะครับนี่คือลายเส้นโน้ตบุ๊กส่วนนี้คือลายเส้น ดี วี ดี นะฮะ ก็จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังเวทีว่าทำไมถึงไม่มีเสียงนะครับผม ตอนนี้จบตรงตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวมาดูตรงหลังเวทีทำไมเครื่องเสียงของครูถึงไม่มีเสียงบนนี้พอเราเปิดไมค์ลายสองไปแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับผมสักครู่หนึ่งฮะ